สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ คำแล้วครับผม นะครับ เย็นวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื่อนี้ บ่าวเฒ่าหุงข้าวท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกันนะครับ พอกันย่ำแรกที่เก่านะครับขั้วมาลงโปงเปงท่านผู้ชม นะครับผมอ่า วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเลขเด่นเลขวิ่งปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรของปู ห้ากับสองนะครับ มาถึงหามาถึงสองเอายังท่านได้เปิดไฟท่านผู้ชมนะครับเปิดไฟหน้าบ้านก่อน มาทั้งห้าทั้งสองนะครับ หามาลักลอยครับ สองมาสามสองล่าง นะครับผม เดี๋ยวจะไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกัน ได้ยินเสียงกันมาแล้วท่านผู้ชมเต้าหู้ นะครับ บรรยากาศยามค่ำบ้านเราท่านผู้ชมนะครับเย้อ้วนกลับบ้านแล้วนะครับมื่อนี้ไปส่งเย้อ้วนนะครับ เอ่อเพิ่นอยู่กับลูกสาวเพิ่นอยู่อำเภอเจริญศิลป์ท่านผู้ชม นะครับพุ่นละนะครับ เอ่อเพิ่นจะมาอีกอยู่แต่ว่าจักมือใด ย่างเลาะท่านผู้ชม พี่สาวยายจอยกะ เงียบ <laughs> บ้านนี่คือเป็นสีเงียบๆเนาะบัดนี้เนาะ อ่า ยายอ้วนบ่อยู่ก็เงียบแน่ท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวจังไป คั่วบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมไปเบิ่งเมนูยำแรง อ่าว่ามื้อนี้ได้เมนูหยัง นะครับ บ่าวเฒ่าหุงข้าว <laughs> อ่าท่านผู้ชม อากาศครึ้มอากาศเย็นมาสองวันแล้วพี่น้องคือกันบ่ นะบ้านเฮาอากาศครึ้มอากาศเย็นมาสองมื้อแล้วเบิ่งลมท่านผู้ชม คือฝนจะตกแต่ว่าบ่ตก นะครับอากาศพันหนาวอ่าจังไหนมาหนาวเดือนสามเดือนสี่พี่น้อง อ่า คุณเต้าหู้ท่านผู้ชม อ่ะ ไปท่านผู้ชม <coughs> ไปบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับ วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าแวะตลาดท่านผู้ชม ได้แกงแกะมานะครับไปเต้าหู้ไป เต้าหู้ ไป นะครับ ได้แกงแกะมาท่านผู้ชม นะครับแกงแกะตลาดก็เลยได้หุงข้าว <laughs> เอาคุณนะ แลน ไว้ มาโอ้โหมา หนาวบ่มันเนี่ย
เย็นเย็นแห้ง
สองมือแล้วเนาะ
สองสามมือแล้ว
เอาขึ้นมาหนาวเดือนสี่เหรอ
มันอาจจะเป็น
อืม โอ้ลมหนาวเนาะ
เย็นแห้ง
ลมหนาว หนาวไหมตะวิน
หนาวครับวันนี้หนาว
สวัสดีตะวินสวัสดียามเย็น
ครับสวัสดีครับ
หนาวกี่วันแล้วตะวิน
หนาวมาสองวันสามวันแล้ว
อืมทำไมปีนี้มาหนาว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืมถึงยี่สิบ
พรุ่งนี้ ตะวินว่าหนาวอีกวันหนึ่ง
เออพรุ่งนี้ยี่สิบ
อ่า
จะออกแล้วยี่สิบเอ็ดออก
เขาบอกว่าจะหนาวหนาวสามวันเลยตะวิน เอานี่ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าได้แกงแกะมา นี่เขาเอิ้นว่าแกงแกะแกงถุงท่านผู้ชม <laughs> อ่ากับข้าวตลาดนะกับข้าวตลาดของถมท่านผู้ชมเป็นแกง แกงแกะคือแกงถุงพี่น้องแกงแล้วเขามาแกะเอาแกะถุงบ่าวเฒ่าเลยเอิ้นแกงแกะ ปาดเมนูเจมื้อนี้ไหม ท่านผู้ชม นะครับปลาทูทอดปลาทูหน้างอคอหัก น้ำพริกกะปิท่านผู้ชม กินกับข้าวเจ้า บ่าวเฒ่าหุงข้าวแล้ว อ่ะสวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ
อ่า เอามาพี่นะเจยับ
กำลังเบิ่งฮะ
เออ
ไฟใหม่อันนั้นซะ
อืม
บ่มีบ่มีใหม่หรอก
กำลังเดือด
เออ ไอ้บ่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเจแล้วถอยคุณแม่หมูกับพี่จออยู่นี่เออ
จอ
จอกันนี่พี่
จอเบิ่งอัน
เออ
ทอดไข่
เอาบริษัทน้ำพริกกะปิแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือจะทอดไข่ใส่ชะอมหน่อยนึง
เออ เออ โอ้สุดมือนี่ไหม
หืม
เออ สุดแม่ครัว
สุดนางฟ้า
เออกิบบ่มีมือนี่
มื้อนี้มิฮะอุ้ยลืม
มือนี่คือบ่ เออได้เจ
ลืมลืมลืม
คือบ่มีกิบ
โอ้ยเตรียมไว้เลยได้ไปหมูสองอันบุญมื้อนี้เดี๋ยวคลิปหน้าก่อน
อ่า เออ
คลิปกินก่อน เอาไว้แล้วลืม
เออ เอาเฮ็ดหยังนะเจ้น่ะในหม้อน่ะเบิ่นใหม่แล้วบ่
ทอดค่ะ บอบอ ไฟกำลังร้อนแรง
อืม เฮ็ดหยังนะเจ้
ทอดไข่ใส่ชะอมค่ะ
อ่าที่แรกใส่หยังก่อนที่แรกเบาเถาย่างมาเบิ่ง
ใส่ผักหอมเอาถามว่ามันแม่นได้เจ๊
พี่น้อง
ว่าได้กวางออก
เบา น้ำอ่าน้ำพริกกะปิเบาเถาเรียกว่าเลยเสือชะอมมาจากตลาดท่านผู้ชมก็เลยว่าเจ้ เจ้ตำน้ำพริกกะปิอ่า ทอดไข่ใส่ชะอมนะเจเด้อ สูตรของเจเฮ้ยท่านผู้ชมเจแล้วตีไข่ใส่ต้นหอม บาดนี้แกะชะอมไว้เอาเจจะทอดจะทอดแนวไหนไข่ชะอมเอาก็ทอดไข่ลงไปก่อน เอาชะอมตามมาท่านอ้าวเจสูตรเจคือเป็นจังซี่ บ่าวเฒ่าเลยว่าบ่แม่นนี่เจ
สูตร
เอาแต่ไข่กับชะอมละตีใส่กันเลย
ค่ะ
เออเอาแต่เจ้าก็คือเห็นเจทอดอยู่สนอกหรือจังไดหรือหรือจะคิดสูตรใหม่บ่เจ
สูตรไม่แล้วกัน
โอ้ย บ่แม่นเจแล้วว่าบ่าวเฒ่ามักทอดไข่ใส่ต้นหอมท่านผู้ชม จังไหนแล้วก็ตีใส่ต้นหอมไปก่อนแล้วว่า จังไหนบ่าวเฒ่าก็ต้องมักแบบนี้ละ มีต้นหอมนำ <laughs> บ่เจ
กำลังกำลัง กำลังสุกไฟมันอ่อน
อ่ะ แซวเจเด้อพี่น้องเด้อ
แซวค่ะ
อ่า พอกันยังแรงครับ
เป็นหนาวหนาวเนาะบ่าวเฒ่าสองมือละ
อากาศเย็นอากาศเย็นสองวัน นะครับ
สองมือละเด้
อ่า
เบิ่งแม่หมูเนี่ยผุ่น
อืม
มันยังใส่เสียแขนยาวแต่เว้น
อ่าเป็นท่านผู้ชม
หนาวเนาะ
แม่หมูเพิ่นหนาวหนาว
น้ำคือจะบาบดอกเบื้องส่งแล้วเนี่ย
มัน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 ไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะบ่าวเฒ่า
โอ้ยบ่เคยมีเด้อ
แม่กับลูกไข่เป็ดไข่ไก่
เออ
หนาวเนาะ
อากาศเย็นพี่น้องมันเฮาจังไดกลับมาเย็นช่วงอ่า เดือนมีนาไปเดือนมีนาละกะ เดือนเมษาจังไดมาเขาจะว่าจะเย็นสามมือตัวเจ
ป้าเตะ
มืออีกมือหนึ่ง
อายุเกณฑ์ให้เราไปขายลอตเตอรี่
อ่ะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับจะลงนะครับสูตรปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับเลขวิ่งเลขเด่นเดินดีท่านผู้ชมเลขวิ่งเลขเด่นเดินดีงวดที่ผ่านมาสูตรของปูที่ปูสอนปูบอกเบ้าทอไว้นะครับห้ากับสองห้ามาหลักร้อยสองมาสามสองล่างแต่ว่าจับคูใส่สูตรพ่อเสียนทองไม่เข้า
โอ้ ค่ะ
อ่างวดนี้ก็จับให้คือเก่าท่านผู้ชม
มรดก
นะครับอ่าเอางวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาเบิ่งน้ำกันอ่า
หมุนแล้ว
อ่าเอาใครใส่ชะอมเออจึงสิตัวเจ
หมุนได้ละ
อืมเอาเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันจัง
ใจเย็นๆ
มาคุยกับเจต่อท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ อ่าสูตรปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับเลขเด่นนะครับสองตัวมาตัวนะครับหากับมาลักลอยได้อท่านผู้ชมเด้อ สองมาสามสองล่าง นะครับ เอางวดนี้ได้มาแล้วท่านผู้ชมงวดนี้ได้มาแล้ว นะครับสูตรปูกะนะครับใบตรวจรางวัลรางวัลที่ห้ารางวัล รางวัลสุดท้ายท่านผู้ชมนี่ครับ เอาสองตัวท้ายนะครับงวดนี้ห้าห้า นะครับเท่ากับว่าเป็นเลขเด่นเลขวิ่ง นะครับมาแทบทุกงวดที่พี่น้องสูตรปู่มาแทบทุกงวด นะครับห้าห้าเก้าเด่นตัวเดียวเลยงวดนี้เด่นห้าไปเลยวิ่งห้าไปเลย นะครับบ่าวเฒ่าจะจับประกบกับสูตรพ่อเซียนทองอีกนะครับผม ไล่ขึ้นไปจากรางวัลสุดท้ายท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่ครับผม นี่ครับรางวัลที่เก้าสิบสอง นะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะครับผมเอาเลขวิ่งหานะครับ มาประกบกับหนึ่งศูนย์ห้าเลขติดท่านผู้ชม อ่านี่แหละครับสูตรสูตรที่ปู่ให้ไว้ท่านผู้ชม นะครับปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้องถึงปู่บยูแล้วกับปู่กะ สอนปู่บอกเบ้าเถาไว้พี่น้องนะครับอ่า เบ้าเถาจับใส่ให้เลยครับเด่นเลขเด่นเลขวิ่งห้าห้าตัวเดียวท่านผู้ชมเพราะว่าได้หาห้าห้าเอาหาตัวเดียว นะครับเลขติดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า นะครับเด่นแค่หาหนึ่งกับหาศูนย์เท่านั้นสองคู นะครับบนล่างด้วยท่านผู้ชมเด้อถามากะหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่าวเถาลงในเหน้ำครับสูตรร้อยมาลัยปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับบริลงให้ เอฟ ซี หลายงวด นะครับ สูตรร้อยมาลัยปู่ห้าเจ็ดแปดท่านผู้ชมอ่า นี่ครับ คำนวณอ่าเฮ็ดออกมาแล้วจะได้เลขเด่นหาหกหนึ่งท่านผู้ชมห้าหกหนึ่ง นะเพราะจับวนเอานี่นี่ นะครับหากมาตรงกับเลขเด่นเลขวิ่งสูตรนี้ครับอ่าหาตรงกัน นะครับถ้าจับคู่ก็ได้หาหนึ่งตรงกันท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจับให้นี่สามตัวห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าหกถ้าผู้ใดมักสูตรร้อยมาลัย ปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับวิธีวิธีคำนวณกันง่ายๆท่านผู้ชมอันนี้ปูกับสอนให้ตั้งแต่สมัยไปหาปูตั้งแต่กี้พี่น้องนะครับไปจนว่าจำได้นะครับสูตรร้อยมาลัยปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับอ่ารางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับและรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับเอามาใส่กัน นะครับเอามาเอามา อ่านี่ครับจับใส่กันนะครับแล้วก็บวกกันลงมาท่านผู้ชมบวกกันลงมานะครับอันนี้สูตรที่ไปหาปูหาเจ็ดแปดตั้งแต่ไปหาปูนะครับแต่สมัยปูยังอยู่ท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ อันนี้สูตรเลขวิ่งหาตัวเดียว ห้าตัวเดียวงวดนี้นะครับถ้าบ่มักเลขติดสูตรพอเซียนทองกับจับมาใส่หา นะครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดี เดินดีทั้งปีพี่น้องเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับ อ่าเมื่อนี้แกงแกะท่านผู้ชมนี่แกงแกะนะครับแล้วก็น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด จังไหนเจแล้วถอด อ่า นะครับไข่เจียวชะอมกินกับน้ำพริกกะปิ อืมเอา ปั๊บโอ้
ก็เลี้ยงดีค่ะเออจังว่าเอากรอบ
อืม
แต่แซ่บแท้
จังหน่อยเนาะ
เออ
บ้าวถามว่าเอาใหม่ๆว่าสั่น
จังจังใดก็ได้ดอก
เด็กกับไอ
จังใดก็ได้เจมาโหลดกินได้ให้เก้าพี่น้อง เออแซ่บหมดเนาะครับท่านผู้ชม
เอาเท่านี้เนาะ
ไข่เจียว
เอาอีกไหมคะเอาเอากรอบกว่านี้บ่ บ่เท่า
ไข่เจียวจังใดก็ได้เจอืม
เอา
เออ
กรอบกว่านี้
ขันว่าเบ้าเถาว่าเบ้าเถามักน้ำกับน้ำเต็มหม้อก็เลยว่าเจเอาตามสูตรเจเลยครับผมได้เมิดเบ้าเถากินได้เมิดท่านผู้ชม
บ่ เจ๊ก็ว่ามากรอบหรือบ่กรอบ
เออ เออ กรอบบ่กรอบกัน <laughs> เอานะครับท่านผู้ชม
ว่ามักน้ำมันสิมีน้ำติ
มากินมากินข้าวน้ำกันแค่อยู่ว่ามักน้ำเจแล้วว่าเติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไปก็เป็นไข่น้ำเนาะเจเนาะ แซวเจเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่น้ำกันแซวกันพอได้เว้านัวหัวมวนเนี่ยมาแรงท่านผู้ชม
ค่ะ บ่บ่เฒ่าแล้วบ่มักอันนั้น
อ่าคุยกันแบบพี่แบบน้องพี่น้องคุยกันง่ายๆบ่ได้ซีเรียสหรอกครับท่านผู้ชม
อ้าวมันก็ขึ้นจังซี่
นะครับอ่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานมาหมดมือกับเมื่อยแล้ว อ่าโอ้หอมหอม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า คนนะ อ่า
กรอบหลายเพิ่นบ่มักบ้านเฒ่าบ่
ปาดปะนะ
อ่า
มักกรอบ
บ้าวถามว่าเอาใหม่ๆ
อืม อ่านะครับจะไม่กินข้าวน้ำกันนะครับท่านผู้ชมมาพอกันคลิปหน้า
ค่ะ
นะครับอ่าสูตรปูนะครับก็ขอบคุณ อ่าปูเองอยู่ในใจเสมอท่านผู้ชมปู่ห้าเจ็ดแปดถึงเพิ่นบ่อยู่แล้ว
แม่นอยู่
แต่ว่าไปหาเพิ่นเพิ่นกับเพิ่นก็สอน
เพิ่นถิ่มมรดกแล้วเนาะ
นะเพิ่นว่าสอนจำเอาเด้อนะครับผม อ่าเอานะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบ